อุ้ย
อะไรอะ
มอไซค์ล้ม
จริงเหรอ
จริงโดนกระบะเต็มๆเลย
ขาโอเคนะพี่ ยืดได้ไม่หักนะ
อุ้ย
อะไรอะ
มอไซค์ล้ม
จริงเหรอ
จริงโดนกระบะเต็มๆเลย
โอ้ตายละตายละตายละ เหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะเหมือนจะเยอะ
เอาระวัง
ครับก็ อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับพี่โมก็มาช่วยนะครับ
ขาโอเคนะพี่ ยืดได้ไม่หักนะ
ขาใช่ไหม
หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอะ
คุณนั่งเล่นโทรศัพท์ คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปปวดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหน หรือมีห้องน้ำในเรือก็มีคุณแม่ก็ทราบ
แม่เขาไม่ได้บอกใคร คุณแม่เขาไม่ได้บอกใครเลย การ
เป็นไปไม่ได้ที่ไม่บอกใคร
ตามคำให้การตามคำให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลย ทุกคนเป็นพยานให้ได้ มีแซนคนเดียวที่รู้ เพราะว่าหนูก็ยืนใกล้ปอกับพี่เบิร์ด เขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่ รู้อีกทีคือได้ยินเสียงข้างหลังตะโกนมาว่า เอ้ยอีโมตกน้ำหนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงๆแม่ หนูรู้แค่นี้จริง
เล่นหนูทำอะไรอยู่ฮะ
ๆ หนูดูวิวอ่ะแม่ คือ ในใจหนูนะ หนูมีสองหมวกเนาะ หนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขา สองคือผู้จัดการวันนั้นอ่ะ เราไปเที่ยวกัน เราไม่ได้ทำงาน ถ้าวันนั้นเป็นการทำงาน เราจะดูแลนักแสดง อย่างดี โอเค ไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงาน แต่วันนั้นเราชวนกันไปเที่ยวไปถ่ายรูป หนูไปในฐานะเพื่อน ถ้าหนูเป็นผู้จัดการวันนั้นมีงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย โอเค หนูยอมรับนะ หนูทำงานตรงนั้นได้ไม่ดี แต่เราเป็นเพื่อนอะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เที่ยวของหนูอะค่ะ สัก กี่นาทีของหนูต่างคนต่างทำนู่นทำนี่หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้นอะ หนูพูดตรงหนูอยากให้แม่เข้าใจในมุมของหนูจะโทษหนูยังไงก็ได้นะ แต่ว่า หนูพูดเนี่ย อันเนี้ยคือจริงที่สุดแล้วหนูก็ไม่รู้จะถ้าหนูพูดเกินกว่านี้คือมันไม่จริงแล้วแม่ หนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าฝันแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอะ ให้แม่ฟังด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเองหนูพูดไปอะเหมือนแม่ก็ไม่เชื่อ เพราะว่าหนูช้าเอง ตอนนี้หนูผิด หนูผิดเลยนะหนึ่งอย่าง หนูอ่ะสองอย่าง หนูไม่โทรหาแม่ แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้า แล้วก็ช้าไปทุก ๆเรื่อง หลายวันแล้วยังไม่โทรยังไม่กล้าใช่ค่ะ
4 วันวันนี้วันที่ 4แล้วก็
ค่ะ
หนีหน้าคุณแม่ด้วย วันที่ไปที่ นิติเวช
ค่ะ
หนูก็ไป แต่คุณแม่ไม่เห็นแต่มีคนเห็นว่าหนูไป
ค่ะ
แต่แล้วเราก็อยู่กันใกล้กันแค่นั้นคุณแม่ไปดูศพน้อง
ก็ ค่ะ
แต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้อง
หนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้ว
ยังไม่ปิด
ปิดแล้วค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะคะ
หนู มีพยานค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วตอนที่
หนูมีพยานนะแม่
พวกพรรคพวกเพื่อนๆเข้าไปดูเนี่ยเขาก็แห่กันเข้าไปดูทั้งหมด
แม่ให้หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ
เพื่อนหนูก็เข้าไปดู
หนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โมมันไปจากหนูให้จำภาพดีๆอ่ะแม่
มันโอเคตรงนั้นที่คุณพูดนี่ก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความ
ค่ะ
แปลกประหลาด มหัศจรรย์สำหรับคุณแม่มาก กติกเป็นแม่อีสเตอร์คุณแม่ก็รักอีสเตอร์ลูกคุณน่ะ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อเปียโน วันเกิดจำได้ไหมคุณแม่ซื้อเปียโนให้อีสเตอร์คุณแม่ซื้อให้นะ
ค่ะแม่
แล้วกติกเป็นอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไง
แม่หนูเสียใจหนูเสียใจแม่
น้อง โมตกเรือ ช้าอีก10 นาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทรคุณแม่ก็จะให้อภัยนะแต่นี่4 วัน เราถึงได้เจอกันแล้วคุณถึงได้คุยกับคุณแม่นี่คือ4 วันนะวันที่4วันที่เจอศพน้องโม ก็ไม่เห็นคุณ เนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไง